โอ้จะไปเป็นกัปตันที่โรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ยสำหรับรีซเจมส์นะครับเชลซีเครียดหนักเลยตอนนี้ครับรีซเจมส์อาจจะพักหลายเดือนก็ได้จากการบาดเจ็บของเขานะ ตอนนี้ครับเชลซีมีความกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บครั้งใหม่ของรีซเจมส์ครับดาวเตะที่เพิ่งคว้าตำแหน่งปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากเซซ่า แอชปลิเกตานะครับ รีซเจมส์เนี่ยสวมปลอกแขนกัปตันทีมอย่างเป็นทางการนัดแรกที่เชลซีครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาโดนถอดออกจากสนามนาทีที่ 76 ของเกมการแข่งขันยังไงก็ตามครับมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือของทีมเนี่ยยืนยันว่าการเปลี่ยนตัวเพราะว่ารีซเจมส์มีอาการเหนื่อยล้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับล่าสุดมีรายงานบอกว่ารีซเจมส์ได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมอีกซึ่งเป็นแผลเดิมที่แฮมสตริงของเขาด้วยแข้งวัย 23 ปีอย่างรีซเจมส์มีปัญหาบริเวณแฮมสตริงเป็นครั้งที่ 5 แล้วในกรอบเวลาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นซึ่งเขาอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวหลายเดือนโดยทางเชลซีกำลังรอผลสแกนอยู่ขณะนี้โอ้โหงานเข้าและสิงห์บลูเชลซีต้องมาตามผลสแกนว่ารีซเจมส์ครับจะบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนโอ้โหกัปตันทีมคนใหม่ของเชลซีนะนั่นนะโอ้ยังไม่ได้โชว์ผลงานโชว์ศักยภาพเลยในฐานะกัปตันทีมแบบเต็มคาราเบลรีซเจมส์ครับต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม